Bilmola ตัวใหม่นะครับ
ครับผมเป็นหมวกดราก้อนบอล Z นะครับผมดราก้อนบอล
ดราก้อนบอล Z
Z ดีไซน์ก็จะมาเป็น Frieza เลยครับผมก็จะเห็นเด่นชัดเลยหัวม่วงนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณหัวมันนะไอ้ม่วงๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัว M ตัวนี้น่าจะอยู่ที่เข็มขัดของจอมันบูนะครับผม ตัว M เป็นโลโก้ของจอมันบูนั่นเองครับผมด้านบนก็จะเป็น ลายของผู้เฒ่าเต่านะครับลาย
ส่วนโลโก้อันนี้คืออะไรครับเรียกติดปากกัน
ใช่ก็โงกุลใช่ครับโงกุลนั่นเองนะครับผมลายก็จะ
โงกุนโงกุนนะ
เป็นสีส้มตัดน้ำเงิน
ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพนมเรซซิ่งนะครับนี่คือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือหมวก Bilmola ตัวใหม่นะครับ
ครับผมเป็นหมวก Bilmola ลายใหม่นะครับซึ่ง รุ่นนี้เป็นรุ่น Rapid นะครับ Rapid ก่อนหน้านี้ก็มีออกมารุ่นนึงแล้วนะครับแต่ว่าลายตอนนี้ก็เป็นกระแสเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับผม เป็นลายของ Dragon Ball Z นะครับผม Dragon Ball Z ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด8ลายนะครับผม
ดราก้อนบอล Z มีทั้งหมด8 ลาย 8ตัวละครนั่นเองนะฮะ
8ลาย ใช่ 8ลาย8ตัวละครมีตัวละครเด่นๆ
ครับผม ครับผม
ครับผมไม่ว่าจะเป็น Vegeta แล้วก็ผู้เฒ่าเต่า อะไรอีกนะ Piccolo
Piccolo Frieza
พิเซอร์
จอมมารบูนะฮะ
แล้วก็ Goku
Cell
Goku คืออะไร
โอ้โหไม่มีไหม
อีกชื่อนึงอ่ะไอเนี่ยชื่ออะไรพระเอกอ่ะ
โงกุล
โงกุล
โงกุลนะเป็นตัวพระเอกนั่นเอง
ครับผม ครับผมแล้วก็มีจอมันบู
ครับแล้วก็จะมาดูลายกัน
นะครับ ใช่ครับ
ทั้งหมด8ลาย8ตัวละครนะครับ
เราพามาดูนะครับผมที่ลายแรกกันก่อนเลยลายแรกก็เป็นลายตัวร้ายนะครับผมภาคนี้จอมันบูยังไม่เป็นตัวร้ายนะครับยังไม่ดูดใครเข้าไปมันก็เลยยังไม่ร้ายมากข้างกล่องนะครับข้างกล่องก็จะมีบอก รุ่นครับผมแล้วก็อันนี้เป็นบูนะครับก็เป็นลายบูนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าจอมันบูตัวนี้นะครับสีผิวตัวนี้ก็เป็นสีผิวมาเลยสีผิวสีชมพูสีชมพู คาดม่วงก็จะเป็นตัวละครมานั่นเอง สีม่วงก็น่าจะเป็นผ้าพันคอนะครับไอ้ที่รูๆนี้น่าจะเป็นอะไรอะเวลามันโมโหมันจะมีควันออกอะใช่ไหม
บนหัวใช่ใช่บนหัวเป็นรูบนหัว
เป็นหลุมบนหัวมันนั่นเองนะครับส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้ของจอมันบูไอตัว M ตัวนี้น่าจะอยู่ที่เข็มขัดของจอมันบูนะครับผมชิวก็เป็นชิวประหลอดสีเดียวกันกับตัวหมวกเลยชิวตัวนี้จะออกม่วงๆนะครับประหลอดใส ตัวนี้ก็จะ มีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับหมวกรุ่นนี้ แล้วในหมวกก็จะมีการ์ดตัวนี้ก็จะมีการ์ดแถมมาด้วยนะครับในหมวกก็จะมีด้านหลังเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็น ตัวละครนะครับตัวละครที่มีลายออกมานะครับ สามารถไปทำเป็นพวงกุญแจเป็นของสะสมได้นะครับ
ก็คือมันเป็น limited นะครับก็เป็นก็แบบสะสมพวกการ์ด
เอาไว้สะสมได้ครับผม
ใช่ครับทำพวงกุญแจอะไรพวกนี้ครับ
ส่วนด้านหลังก็จะมีดราก้อนบอล Z นั่นเองนะครับผม
ครับผม
ดูรวมๆแล้วก็จะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นที่นิยมนะครับในท้องตลาดลายนี้
ลายต่อไปกันนะครับนี่เป็น
ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายเหมือนกัน
ตัวร้ายนะครับ
ครับผมเป็นตัวร้ายเหมือนกันลายเซลล์นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครในอนิเมะชื่อเซลล์ใช่ไหมครับเป็นตัวร้าย
เซลล์นะครับตัวร้ายเซลล์ตัวนี้ก็ลวดลายก็นี่ครับตัวลายจุดก็บ่งบอกเป็นลายของตัวเซลล์นะครับ
ก็จะเป็น เซลล์เลยครับ
เซลล์จุดๆเขียวๆพวกนี้นะครับ
ไอ้จุดเขียวๆนี่น่าจะเป็นหูมันปะหูขึ้นมายาวๆครับผม
หู แล้วก็ตัวใช่ไหมตัวก็ลายนะฮะตัวก็ลาย
ใช่ครับใช่ตัวก็สีเขียวเหมือนกัน
แล้วก็ม่วงๆนี้ก็จะเป็นแถบหน้า
เป็นแถบหน้าก็จะเป็นม่วง
ของเจ้าตัวเซลล์นะครับตรงกลางก็จะเหมือนปีกนะปีกมัน
ๆใช่ครับเป็นปีก
นะก็เหลืองๆนี่เป็นตรงเข่าหน้าเซลล์นะครับ ตรงเข่ามัน
คางช่วงคางใช่ไหม
เข่าลงมาคางอย่างเงี้ยเหลืองๆนี่ครับบ่งบอกเป็นลายตัวละคร
ของเซลล์นั่นเอง
ของเซลล์นะครับ
นะครับผม
ข้างหลังก็เหมือนกันนะฮะจะมีดราก้อนบอล
สป
Z นะครับ
อยเลอร์ตัวนี้จะออกเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงส่วนชิวเป็นชิวประหลอดชานะครับ
สปอยเลอร์ม่วง ความสามารถพิเศษของมันนะครับเวลามันโดนทำร้ายแขนขาดขาขาดอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถ
งอกใหม่ได้
งอกกลับคืนร่างมาใหม่ได้นะครับ
ครับผม โดนตัดหางก็งอกหางมาใหม่ได้เหมือนจิ้งจกบ้านเราครับผม
เนี่ย ครับผม ค่อนข้างที่จะเป็นตัวร้ายที่มีพลังพิเศษไม่แพ้ตัวอื่นเหมือนกันนะครับตัวนี้
ใช่ไหม ดูตัวร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับผมในอนิเมะของ Dragon Ball Z นะครับตัวนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยตัวนี้เป็น ตัว Frieza นั่นเองนะครับผม
นี่คือเป็นร่างสุดท้ายของตัวร้ายตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นร่างสุดท้ายดีไซน์ก็จะมาเป็น Frieza เลยครับผมก็จะเห็นเด่นชัดเลยหัวม่วงนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณหัวมันนะไอ้ม่วงๆเนี่ย
ครับ
ส่วนสีขาวคาดเทานี้น่าจะเป็นตัวนะครับผมรวมไปถึงหน้านะครับผมก็เห็นลายหมวกอันนี้ก็จะนึกถึง Frieza เลยนะครับสปอยเลอร์ก็สีม่วงก็สีตามตัวละครนะครับ Frieza แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นลายคาดลงมาระหว่างหน้าใช่ไหมระหว่างตาใช่ครับ
หน้าแล้วก็ลำตัวมาหน้าอกนะครับประมาณนี้
ก็จะเป็น ลายคาด
นะ
ผมดูดีไซน์แล้วมันน่าจะทำมาแบบ ให้เป็นหัวของตัวละครนั้นๆ
ตัวนี้สีสวยคิวก็ตอนนี้เป็นประหลอดอะไร
ก็จะ ตัวนี้เป็นชิวประหลอดม่วงนะครับผมเป็นชิวประหลอดม่วงเข้าไปกับหมวกสีหมวกเลยนะครับผมสีตัวละครแต่ละตัวกันเลย
ครับเข้ากันเลย ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็เห็นชัดเลยปิโกโลนะครับตัวมันจะเป็นตัวสีเขียวนะปิโกโลส่วนหัวจะเป็นหัวม่วงๆใช่ไหมมีผ้าพันนะครับมีผ้าพันเป็นสีขาวเนี่ยครับลายเป็นลายบนตัวละครเลยครับ
ครับ ครับผม แขน ครับตัวกล้ามเนื้อพิโกโลจะเป็นลายเส้นๆแบบนี้ครับ
ใช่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 
เป็นลายกล้ามเนื้อของตัวพิโกโลนะครับ
แล้วก็จะมีหนวดสองฝั่งใช่ไหมครับหนวด
ครับผม
คล้ายๆหนวดแมวหนวดแมวปะไม่ใช่
แมวควร
หนวดแมวหนวดปลาครับคล้ายๆหนวดปลาที่จะมีจะงอยข้างบนหน่อยนึงเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นลายหนวดนะครับเปิดตัวมาใหม่ก็เป็นตัวร้ายนะ
ใช่มาเป็นตัวร้ายนะครับตัวนี้
ใช่ครับหลังๆมาก็คนดีอยู่ฝั่งพระเอกครับผม
อยู่ฝั่ง พระเอกฝั่งตัวดีเป็นตัวที่เท่อีกตัวหนึ่งนะครับ
แล้วก็ เฟี้ยวเลี้ยวเข้าซอยมากนะครับผม
ครับสปอยเลอร์ก็จะสีเขียวนะครับ
ครับผมสปอยเลอร์ก็จะเป็นเข้ากับตัวละครเป็นสีเขียวชิลตัวนี้ก็เป็นประหลอดออกม่วงๆนะครับผม
นี่ มีผ้าพันตรงนี้น่าจะเป็นผ้าพันคอนะ
ใช่ครับผ้าพันคอสีขาวมีผ้าพันคอสีขาวแล้วก็ผ้าพันหัว
ของเขาสีขาว ผ้าพันคอสีขาวครับ
ผ้าโพกหัวลายต่อไปนะครับลายนี้นะครับหาดูได้ยากมากนะครับนอกจากเราจะสะสมลูกแก้วให้ครบ7ลูกนะครับถึงจะเห็นนะครับลาย ที่ว่าก็คือลายเทพเจ้ามังกรนั่นเองนะครับผมสังเกตดูลายนะครับผมดูลายที่กราฟิกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นท้องส่วนท้องของมังกรนะครับเป็นส่วนท้องของมังกรส่วนเขียวๆน่าจะเป็นแบบ อะไรอะเขามันอะเขามันนะครับ
เขามังกรเขาหนวดมังกรอะไรพวกนี้
เป็นเขา ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขานะครับเขาก็จะเป็นคล้ายๆกิ่งไม้นะครับก็จะมีสองฝั่ง
ใช่ ใช่
มีสองฝั่ง
ครับผม
ถ้าดูข้างๆก็จะเป็นมังกรเลยนะครับด้านหลังก็น่าจะเป็นช่วงหน้าอกมังกรหรือเปล่าครับหรือว่าท้อง
ใช่ช่วงท้องมังกรนะครับท้องมังกรหน้าอก
โอเคครับผม สปอยเลอร์ก็เป็นสีแดงนะครับตัวนี้
ครับ
ส่วนด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นที่เปิดปิดรับลมนะครับตัวนี้ก็เป็นสีแดง ชิวก็จะออกเป็นชิว
เหลืองเหลืองเหลืองทองวะ
เหลืองทองครับผมก็จะเข้ากันกับตัวหมวก
เหลืองทองแบบ เหมือนมังกรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก็จะเข้ากันกับตัวหมวกนะครับ ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับถ้าเกิดในอนิเมะก็
เทพเจ้ามังกรเป็นตัวละครที่เห็นยากนะครับ
จะ ใช่จะออกฉาก ไม่กี่ตอนนะครับเทพเจ้ามังกร
ก็คือ สะสมลูกแก้ว
ใช่ตีกันแย่งลูกแก้ว
สองลูกสองลูกจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าห้าลูกมีแพ็คขายอยู่ห้าลูก
<laughs> อะไรวะ
เอาอีกสองลูกไปหา
อะไรอะไร
ลูกแก้วมังกร
อ๋อ
ครับก็มาดูอีกลายหนึ่งนะครับนี่คือลายผู้เฒ่าเต่านะครับผู้เฒ่าเต่า
ครับผมลายผู้เฒ่าเต่า
ลายผู้เฒ่าเต่าก็จะมีจุด เด่นที่เป็นเหมือนผู้เฒ่าเต่านะครับหนวดนะครับนี่เป็นลายหนวดของผู้เฒ่าเต่าครับหนวดขาวนะครับหนวดของเขา
ครับผมหนวด ครับผมด้านบนก็จะเป็นผมนะครับผมก็ผมมีไหม
นะ ผมไม่มีนะครับ
ผมผู้เฒ่าเต่าไม่มีนะครับน่าจะเป็นคิ้วนะครับผมคิ้วด้านบน
เป็นคิ้วกับหนวดนะ
ส่วนด้านบนจะเป็นคิ้ว ส่วนสีส้มๆนี้น่าจะเป็นเสื้อมั้งครับใช่ไหมเสื้อ
ครับเป็นเสื้อที่ผู้เฒ่าเต่าชอบใส่ในตัวละครนะครับ
ใช่ใช่ครับด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นลายเสื้อปะ
เหมือนกระเสื้อแบบคนญี่ปุ่นเป็นกระดุมใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับน่า
ที่ผู้เฒ่าเต่าใส่นะ
ครับผมด้านบนก็จะเป็น
ส่
ลายของผู้เฒ่าเต่านะครับลาย
วนโลโก้อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเต่านะครับผม
เป็นของ สวยนะครับผู้เฒ่าเต่าสวยมากเลย
ใช่ครับ
นะ
ผมมาดูลายต่อไปนะครับจะเป็นลาย Vegeta หรือเรียกกันติดปากก็เป็นเบจิต้านั่นเองในบ้านเราตอนเด็กๆก็เรียกเบจิต้าครับผม
เด็ก เรียกกันบ่อยๆว่าเบจิต้าเบจิต้านะครับครับ
ใช่ครับ มีถิ่นกำเนิดที่ดาวไซย่า เป็นคู่คิดคู่แค้นกันกับพระเอก โงกุลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงมาดูเรื่องของลายดีกว่านะครับเรื่องของลายนะครับผมลาย Vegeta ตัวนี้ก็จะมีด้านบนก็จะเป็นน่าจะเป็นผมนะครับเป็นผมส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นเกาะบ่าเป็นเสื้อเกาะนะครับผมเป็นเสื้อเกาะ ก็จะมีลายเหลืองคาดน้ำเงินนั่นเองนะครับเสื้อของเบจิต้าใช่ปะ
เหลืองเหลือง เป็นผมตอน
แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วครับผม
เป็นผมทองนะครับซูเปอร์ไซย่าแปลงร่าง
สีทองด้านหลังจะเป็นเสื้อนะครับสีขาวเป็นเสื้อเบจิต้ามันจะมีสีขาวคาดน้ำเงินแล้วก็คาดเหลือง
น้ำเงิน ครับน้ำเงิน
ครับผม คาดเหลือง ส่วนด้านบนนี้ ด้านบนนี้เป็นโลโก้อะไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดคนไหน รู้ก็สามารถมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับผมมาแชร์ข้อมูลกันนะครับ ชิลตัวนี้ก็จะเป็นประหลอดใส ออกเหลืองๆนะครับโดยรวมก็เฟี้ยวเลี้ยวเข้าซอยอีกแล้วนะครับผม
ตรงคางนี่ก็น่าจะเป็นเกาะใช่ไหม
ตรงคาง ใช่ครับเป็นเกาะเป็นช่วงคอเป็นช่วงคอใช่ครับเป็นช่วงคอลงไปหาอก
เป็นชุดที่เวจิต้าใส่ใช่ไหมครับมันจะมีเกาะเหมือนเกาะเหล็กเนาะ
นะครับใช่ใช่ใช่ ลายสุดท้ายก็เป็นลายของ โกคูหรือโงกุลนั่นเองนะครับ
โงกุน ที่เราเรียกติดปากกันโงกุนโงกุนนะ
ใช่ก็โงกุลใช่ครับโงกุลนั่นเองนะครับผมลายก็จะ เป็นสีส้มตัดน้ำเงินนะครับสีส้มในที่นี้น่าจะเป็น
เป็นชุดเป็นกางเกงของ
กางเกงปะ ใช่ครับสีส้มน่าจะเป็นกางเกงใช่ครับสีน้ำเงินน่าจะเป็นเสื้อครับเสื้อแล้วก็จะมีลายของผมที่อยู่บนหัวหมวกนั่นเองนะครับผมสปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
ตัวพระเอกนะครับ เป็นเสื้อ
นะครับสปอยเลอร์มาเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ โลโก้ด้านบน โลโก้ด้านบน
สีหมวกจะมีแบบสีเส้นสายฟ้าด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็น
เหมือนพลัง
คล้ายๆ คล้ายๆออร่าของ โงกุลตอนแปลงร่างแล้วเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับผมลองเบ่งให้เพื่อนๆดูได้ไหมเบ่ง
ในขั้น3นะครับซูเปอร์ไซยาขั้น3ครับ ขั้น3จากที่เราดูลายต่างๆกันแล้ว
ลาย กันครบแล้วครับผม
ครับ ก็มาดูคุณสมบัติกัน
ว่ามันมีอะไรมาให้บ้างครับผมดีไซน์เป็นยังไงนะครับผมดีไซน์ก็จะตัวนี้หมวกใบนี้นะครับผมใบไม่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่
ครับ
1,450 กรัมชิลที่มาให้ก็จะเป็นชิลประหลอดทุกตัวเลยแต่ว่าประหลอดในที่นี้มันก็จะขึ้นอยู่กับตามสีหมวกสำหรับคนที่ใส่แว่นหรือสายตายาวสายตาสั้นนะครับตัวนี้ก็มี ช่อง สำหรับเสียบขาแว่นมาให้ด้วยนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีแถบสะท้อนแสงนะครับผมก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับผมนวมก็สามารถถอดซักได้ทุกจุดเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งบลูทูธได้ด้วยนะครับผมช่องรับลมก็จะมี2จุดครับผมมีด้านหน้าแล้วก็ด้านบนครับผม
ขาแว่นนะครับ ด้านหน้าด้านบนนะครับถ้าใครอยากรับเต็มๆก็เหมือนเดิมครับนี่ครับ
<laughs> หน้าสะบัด
ครับแบบนี้
<laughs> สปอยเลอร์ด้านหลังก็จะระบายเป็นช่องระบาย
โอ้ย ไม่มี ระบาย
ครับผมพอรับแล้วก็มาระบายครับผม
อันนี้คือระบายนะครับระบายลม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มี2ช่องนะครับด้านหลังตรงสปอยเลอร์นะครับช่องระบายลมนะครับ
ด้านหลัง ถุงผ้าก็จะมีการมีเส้นนะครับผมมีเส้นเหลืองกับแดง
แดง
ก็จะมีการสกรีนลายดราก้อนบอล Z นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น Bilmola นั่นเองนะครับผมหมวก Bilmola Dragon Ball Z ตัวนี้นะครับผมราคาเราเปิดตัวอยู่ที่ 2,690 บาทนะแล้วก็ทางร้านพนมของเราจะวางจำหน่ายวันที่ 10 ครับผมเริ่มจำหน่ายวันที่
เริ่มจำหน่ายวันที่ 10นะครับเดือนนี้นะครับ
10 เดือนนี้นะครับ เดือนนี้แต่ว่าตอนนี้ทางร้านพนมเราก็เปิดรับจองแล้วนะครับผมเริ่มเปิดรับจองแล้วถ้าใครสนใจก็สามารถ
ครับ
โทรเข้ามาหรือ สามารถกดสั่งจองเข้ามาในเพจ
สอบถามทางหน้าเพจ
ครับผม
ก็ได้นะครับ
ในเพจของทางร้านพนมได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องพนม
ครับ
Channel ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามว่า EP ต่อไปของเรา
ครับผม
จะเป็นอะไรนะครับผม
สำหรับวันนี้
สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ